เช้านี้ก็อยู่ที่บขส3 Khon Kaen เราเดินทางเข้ากรุงเทพกับรถสมบัติทัวร์รอบเช้า 8:45 น.เป็นรถมาตรฐานม4พ 30 ที่นั่ง อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Nakhon Pathom Station TikTok Nakhon Pathom Station เฟซบุ๊ก Nakhon Pathom Station เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป และเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆต่อไป ตอนนี้รถรอบ 8:45 น. เข้ามาจอดเทียบชานชาลาแล้ว ครับ หมอชิตครับ ครับผม รถเที่ยวนี้กำหนดถึงหมอชิตเวลา 15:40 น.ค่าโดยสารอยู่ที่ 443 บาทต่อท่าน ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังรถชั้น 2ในห้องน้ำจะมีโถปัสสาวะ โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างมือและอยู่บริเวณนี้ ที่ชาร์จ USB จะอยู่ด้านข้าง หรือ ด้านข้างซ้ายหรือขวา ของเบาะ อันนี้เป็นชั้นโยกสำหรับปรับเอนเบาะ ส่วนอันนี้เป็นที่ปรับ ที่รองน่อง มีอาหารว่างแจกเป็นขนมและแจก ฟันโอโดนัท ผ้าเย็นหนึ่งผืนและน้ำดื่มหนึ่งขวด สมบัติทัวร์ช่วงสายอีสานช่วงนี้มีโปรโมชั่น สะสมตั๋วครบ 5 ใบ มาตรฐานรถเดียวกัน สามารถแลกฟรีได้1ใบที่เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว โดยจะต้องเป็นเส้นทางเดียวกัน เช่น Khon Kaen กรุงเทพกรุงเทพ Khon Kaen แล้วก็เป็น เส้นทางกรุงเทพ Khon Kaen เส้นทางเดียวกันทั้ง 5 ใบ และมาตรฐานรถเดียวกัน ทางออกฉุกเฉินอยู่ด้านบนชั้น 2 และ ด้านขวามือชั้นล่าง ได้เวลาออกจากบขส3 Khon Kaen มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ กำหนดถึงกรุงเทพ 15:40 น.
เดินทางสู่กรุงเทพ จากจังหวัด Khon Kaen ช่องจำหน่ายตั๋วที่บขส.3 มาอยู่ที่ช่อง 10 ชานชาลาที่บขส.Khon Kaen ในช่องจำหน่ายตั๋วที่บขส.Khon Kaen จะอยู่ช่องที่ 11ทางเข้าทางออกบขส.3 Khon Kaen จะมีร้านจำหน่าย ต้นไม้ดอกไม้ เข้าแวะรับผู้โดยสาร ที่สถานีบขส.อำเภอบ้านไผ่ ห้องรับผู้โดยสารที่บขส.บ้านไผ่ รับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว ออกจากบขส.บ้านไผ่ เข้ารับผู้โดยสารที่บขส.บ้านไผ่ รับผู้โดยสารบขส.บ้านไผ่เรียบร้อย ได้เวลาออกจากบขส.บ้านไผ่ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพกันต่อ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน ดิฉันในนามสมบัติทัวร์มีแทนผู้ร่วมเดินทาง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในการเดินทางสู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง สำหรับการเดินทางในเที่ยวนี้ บริษัทคำนึงถึงความปลอดภัยของท่าน ดิฉันขอแนะนำพนักงานประจำรถ พนักงานขับรถคุณมงคลจันทร์สิงขอนและดิฉัน นางสาวสุมสาหารคร ทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ ดิฉันขอแนะนำความอำนวยความสะดวกและบริการภายในรถค่ะ เบาะที่นั่งของท่านพนักพิงสามารถปรับเอนนอนได้ ที่ปรับรองน่องอยู่ด้านซ้าย ที่อ่านหนังสือช่องปรับน้ำหนักนอนดู และที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านหลังของรถส่วนทางออกฉุกเฉินอยู่ชั้นหนึ่งของ บริการสมบัติทัวร์ในเที่ยวนี้จะจอดพักรับประทานอาหาร ที่อำเภอศรีดาเป็นเวลา 20 นาที และผู้โดยสารท่านใดมีความประสงค์ที่จะลง ระหว่างทางกรุณาแจ้งล่วงหน้า เพื่อความปลอดภัยกรุณาเก็บของมีค่าไว้กับตัว และกรุณารัดเข็มขัดนิรภัย เพื่อสุขภาพของท่านและผู้โดยสารท่านอื่น ขอความกรุณางดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในรถ หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเดินทางหรือท่านใดต้องการสิ่งใดเพิ่มเติม ดิฉันพร้อมบริการท่านตลอดการเดินทางขอบคุณ
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ รับประทานอาหารที่ร้านอำเภอศรีดาเป็นเวลา 20 นาที คูปองส่วนลด ได้แล้วข้าวราดแกง น้ำดื่ม บริการด้วยตัวเอง
ภาระสิ่งของมีค่าของท่านก่อนลงจากรถ สำหรับท่านใดมีสัมภาระฝากไว้ใต้ท้องรถ กรุณาแสดงบัตรตั๋วโดยสารให้พนักงานตรวจสอบเพื่อรับสัมภาระให้ถูกต้อง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการเดินทางบริการสมบัติทัวร์ หากท่านใดมีข้อเสนอแนะประการใด เรายินดีรับฟังความคิดเห็นของท่านเสมอ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง และการเดินทางครั้งต่อไปของท่าน ขอให้สมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อนร่วมเดินทางได้มีโอกาสรับใช้ท่านขอบคุณค่ะ
ขณะนี้บริการสมบัติทัวร์ กำลังนำท่านเข้าสู่ขนส่งหมอชิต 2อยู่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Nakhon Pathom Station TikTok Nakhon Pathom Station เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ วันนี้เราเดินทางมาจากจังหวัด Khon Kaen เข้าสู่กรุงเทพมหานคร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง และพักรับประทานอาหารที่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา เป็นพักเวลา 20 นาที เดินทางจาก Khon Kaen มากรุงเทพ ใช้บริการรถสมบัติทัวร์มาตรฐานม4พ30 ที่นั่ง ท่านสามารถเลือกลงได้ที่ หมอชิต2หรือที่อู่ สุทนทัศวัสดิ์ที่บริษัทสมบัติทัวร์ โดยรถจะเข้าส่งผู้โดยสารที่หมอชิต2ก่อน ถึงจะไปส่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่